คุณชอบผู้หญิง แล้วมาหลอกให้ผมทำลูกให้ทำไม คืนนี้คุณจะไปนอนกับพี่สาวคุณอีกแล้วเหรอ
ใช่ ฉันกับพี่สาวฉันเนี่ยนอนด้วยกันทุกคืน นี่พี่สาวฉันอนุญาตให้มันนอนกับคุณเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าบุญแล้ว
แต่เราเป็นผัวเมียกันนะเจ้าโอ
แต่นี่ก็พี่สาวฉันไง อย่ามาหาเรื่องทะเลาะตอนดึกได้ไหม ไปละ
ทำอะไรกันอะ
ตกใจหมดเลยโวยวายอะไรเนี่ย
ใจเย็นสิจ้าน้องเขย
อาบน้ำแบบนี้ให้กันได้ยังไงอะครับโตโตกันแล้วนะ
ก็ฉันอาบน้ำแบบนี้กับพี่สาวตั้งนานแล้วอ่ะ คุณออกไปก่อนฉันยังอาบน้ำไม่เสร็จ
แต่ว่า
ออกไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ตั้งเนี้ย คันมาก
เดี๋ยวก็ให้
แรงๆเลย
แรง แรงไปไหม
อีกนิดนึง
พี่ ฉันท้องแล้ว เราจะมีลูกกันสักที ฉันจะเลี้ยงเด็กคนนี้ดีที่สุดเลยอ่ะ บาสฉันท้อง
ท้องสักทีนะผมดีใจมากๆเลย เปลี่ยนบ้านอยู่ไหนวะ อะไรตกวะ เราคบกันสิบสองสิงหา เราจะรักกันตลอดไป นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมเจ้าโอกับ พี่ตา คุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงทำลายชีวิตผมทำไม
อะไร อะไรของคุณ
ใจเย็นๆนะบาสมีอะไรค่อยๆคุยกัน
มึงก็อีกตัว พวกคุณสองคนแม่งโคตรเลวเลยว่ะ ผมถามคุณจริงๆนะเจ้าโอพวกคุณสองคนรักกันเนี่ยดึงผมเข้ามาในชีวิตทำไม มาแต่งงานกับผมทำไม
ลูกไง ฉันสองคนมีลูกไม่ได้ และฉันก็ไม่อยากรับเด็กที่ไม่มีสายเลือดของฉัน ฉันเลยหาคนทำลูกให้ฉันไง
คนคนนั้นก็คือผมเหรอ ผมจะหย่า
คิดดีๆนะบาส ถ้าคุณจะหย่ากับฉันเนี่ยคุณจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกต่อไป ยอมไหมล่ะ ก็แล้วแต่นะ
ไม่ได้ดิ
ได้สิก็ฉันเป็นแม่เขา ลูกจะต้องอยู่กับฉัน
แล้วคุณจะให้ผมเนี่ยอยู่ในฐานะอะไร
ผัวไง เราก็แค่อยู่กันสามคน
ผม
จะตอบอะไรอ่ะ นึกถึงหน้าลูกบ้างนะ
โอเค